หิวขักหิวแน่นะ
เบื้องหลังยูทูบเบอร์เบื้องหลังยูทูบเบอร์กำลังเก็บ
เด้อพี่น้องเด้อ
เก็บถ้วยเก็บชามอยู่พี่น้องเตรียมลงมือแล้ว
จานซ้ำขึ้นดินแดงจะมันไม่แห้ง
บ่ใหม่ดอกเอาบึ้มรถ
เดี๋ยวมันต้องฟันขึ้นเลยเด้
อืมอืม
ฟันแบบไหมกระทะ
เออเออโอเค
ตาว่าสิเผาหอกูบ่
<laughs> เบื้องหลังยูทูบเบอร์ครับเบื้องหลัง
เอาบ่ต้องไฟใหม่ดอก
เบื้องหลังยูทูบเบอร์ครับ
มันบ่แม่นบ้านเฮาเว้ย
อืมเอา
แต่ยิงฮอดคน มาเด้อพี่น้องกระทะฮ้อนแล้วใส่เลยครับแดงบ่ได้ครับอยู่หอเดี๋ยวไฟไหม้หอครับ
เอา เอาบึ้ม อืม
ยังยังไม่สิบึ้ม ยังบึ้มบึ้ม
ยูทูบบึ้มยูทูบบึ้ม
บึ้มไม่รู้สึก
หอมๆครับพี่น้อง
เออพากด้วยพากด้วย
หอมๆครับ
เออ
แล้วคิดตาย
สุดยอดสุดยอดอืม มาเด้อพี่น้องผัดผักบุ้ง
เอาดาวลงดู
จากกุ๊กเมืองสุรินทร์ ไม่กินสุรา
เอาดาวลงดู
กินแต่น้ำโค้ก
เอาดาวลงดู
ขอดาวในเด้อ ดาวไถ
ทำเองกินเองแซ่บหลายคนครับ
ดูง่ายเลย
น้ำปลาใส่หรือเปล่าครับ
โอ้ยใส่ลายพอ ซอสเค็มหมูแห้งเหรอ
ดูเลย
อืม
บ่ได้เป็นเก่ามันจะเป็นไตอีกได้บาดนี้
เฮ็ดประกันไว้จังหลายได้หลายอัน
โอ้ย แต่หูแซ่นฟ้าไปเฮ็ดอีกบริษัทที่ล่ะ
สิเฮ็ดอีกอยู่นี่
เนี่ย
เดี๋ยวมันเบิดไอ้นี่ก่อน
มันอยู่บ่ฮอดหกสิบแล้วว่าตายก่อน
บ่ว่าแล้วเบิ่งอยู่เบิ่งสถานการณ์นี่ล่ะ
จ้างหมอลำล่วงหน้าเด้อเดี๋ยวเขาบ่ว่าง มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผัดผักบุ้งแซ่บๆเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆหอมบ่
หอมๆเลยครับ
ซิมบ่ซิมเบิ่งก่อนบ่
บ่ซิมแล้วซิมก็บ่ทันแล้ว
บ่ซิมบ่
ไปมึงก็ได้เผื่อ
ไปซิมเบิ่งแหน่ถ้ามันบ่มาทามันเข้มสิได้ใส่
มันเข้ม
เนี่ย
น้ำตาลเด้
ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน
ยังเดียว
พอดีครับใส่ได้
ว่าคืออะไรเดียว
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผมขอบคุณครับ
โฆษณากันที่กันอยู่ตัว
ผัดแซ่บแล้วอยู่ครับผมผัดเลย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวแบบว่า
<laughs> แซ่บบ่ตำบักหุ่ง นัวบ่
เอาไปพูดเลย ก็ไว้
พอแล้ว
พอสิ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
พอแล้วพอแล้ว
เยี่ยม มาเลยครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงจวดอืม
ยกโป้ให้ยูทูบเบอร์อยู่
อืม
โอ้โหหอนหอน
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ลองมึงโรยรสดีหรอวะ